ตัวหนึ่งที่ว่า มีพร้อมหลายๆด้านที่ว่าพอใจนะครับ ก็คือ เนี่ยของ SKIL เลยนะครับ ผมใช้ของ SKIL ตัวนี้มาประมาณสักสองปีได้ นะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วรอบ อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นมอเตอร์ brushless เนี่ยแล้วก็แบตเตอรี่ได้มา สอง ลูก เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สี่ แอมป์ตัวเนี้ยนะครับ ยี่สิบ โวลต์เนี่ยตัวนี้เลยให้มาในกล่องเลยนะครับเป็นแบบนี้สีทั้งทั้งสองทั้งสองลูกเลย แล้วก็มีแบบนี้สัญลักษณ์สัญลักษณ์ไฟแบบนี้เลยนะครับสวิตช์จะอยู่ตรงนี้น้ำหนักก็น้ำหนักเยอะตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ากี่โลแต่น้ำหนักเยอะแล้วก็เสียงเงียบมากเวลาเจียคือเฟืองที่หัวเนี่ยจะจะดังเงียบมากเลยนะครับใครใครใครที่ว่าไม่อยากจะใช้ของยี่ห้ออื่นนะครับ อาจจะเป็นที่แพงไปหรือว่าอาจจะเป็นไม่ถูกใจบางอย่างก็แนะนำให้ให้ลองมามาลองดูตัว SKIL เนี่ยใช้ดีตัวนี้ใช้ดีแบตเตอรี่ทนมากเลย แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้จะเป็นตัวแบบกรอง กรองฝุ่นเนี่ยเข้าไปแต่ว่าอากาศสามารถไหลเวียน เวลามันเวลาใบมันหมุน มันก็จะดูดอากาศทางนี้ผ่านเข้าไปทางนี้ทำให้มอเตอร์ตัวนี้มันเย็นหน่อยนะครับ รักษาความรักษาอุณหภูมิเย็นไว้ได้เนี่ยทั้งสองด้านเลย มันจะดูดทางนี้มาออกทางนี้นะครับ ก็มือจับมือช่วยจับก็จะมีให้เราสามรูแบบนี้เลย เนี่ยใครมือจับมือซ้ายมือขวาหรือจะจับตรงกลางกดแรงๆก็โอเคเลยตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่มันใช้งานทน อันนี้เกือบสองปีแล้ว แต่ว่า แบตเตอรี่ยังไม่เสื่อมสักก้อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จ ตัวชาร์จที่เขาให้มานี่เป็นตัวชาร์จที่ว่าชาร์จเร็วมากเลย คือตั้งแต่ใช้ไอ้พวกพวกที่ว่าใช้แบตเตอรี่มาไม่ว่าจะเป็นสว่านหรือว่าอินเจียหรือว่าเลื่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่เคยเจอ ไอ้เครื่องชาร์จที่ว่าชาร์จเร็วเหมือนกับ ของ SKIL เลยนะครับ คือชาร์จเร็วมากนะครับชาร์จเร็วมาก มันไม่เสื่อมเลยเสื่อมช้ามากทนทนนะครับใครสนใจเนี่ย อยากจะลองมาใช้ยี่ห้อ SKIL มั่งหรือว่าเบื่อยี่ห้ออื่นมากแล้ว SKIL ก็ทำมานานแล้วนะครับทำมานานแล้ว ก็ทนน้ำหนักมากเลยนะครับ ก็เจียงานนี่คือแบบเบาๆ ยิ่งใส่ใบกระดาษทรายวันนี้คือเงียบๆเลย นะครับ ก็เพื่อนๆที่ว่าสนใจอยากได้สว่านไออยากได้ไอชุดหินเจียเนี่ยชุดหินเจียชุดลูกหมูแบบไร้สายแบบเนี้ยก็ หน้าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าหน้าหน้าโปรไฟล์กดที่ตะกร้าได้เลย นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยสวยงาม นะครับสวยงามพวกยางวันนี้ทนทนจริงๆนะครับต้องยอมรับของเขานะครับใครสนใจก็ตามที่บอกเลยนะครับหน้าโปรไฟล์เลยครับ